สวัสดีครับ นี่เป็นเรือผีสิงของโชชิโร่นะครับ เป็นเรือผีสิงนะครับ วันนี้หลังจากที่ห่างกันมาสักพักหนึ่ง ก็อีท่าไหนไม่รู้ครับ แวะมาหา อุ้มเรือมาด้วยนะครับ ขายให้หน่อยเลสขายให้หน่อย เอาแล้วเฮียซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ บอกเฮียซื้อมา 5,000 แล้วแต่เลสจะขายเลยให้เลสขาย 8,000 นะ ก็ 6,500 รวมส่งครับ ไม่เอากำไรเลย <laughs> มีรีโมทด้วยมีเครื่องเป็นเรียวบีนะครับ ไม้เนี่ยเป็นไม้สัก นะครับ ผีสิงนะครับ ลำใหญ่นะฮะ เห็นเขาบอกว่ามีคนมาขอซื้อเรือเขาเปล่าๆเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ มาขอซื้อไปแล้วก็แกไม่ได้ขายนะ หนักนะครับ หนักเป็นเรือไม้นี่อันนี้ก็อุปกรณ์ ผมก็ไม่เป็นหรอกนะครับ แต่เขาว่าเครื่องอ่ะ ติดอยู่ นะท่อไม่มีนะท่อไม่มีนะ เป็นเรียวบีนะครับ แต่น่าจะจอดนานอ่ะดูทรงอ่ะ ก็ไม่น่ายากหรอกครับ พี่ๆที่เล่นเรืออยู่แล้วทำได้อยู่แล้วนะ65รวมส่งนะครับ เรือไม้สักนะครับ เป็นไม้สักจาก หลวงพ่อบาง นะ ผีสิงด้วยนะครับ หมาเห่าทุกคืนซื้อไป ก็อยู่ไม่ได้เอามาขายนะครับ ก็ราคาที่ว่าแกซื้อมา 5,000 ก็พูดเล่นนะครับ จริงๆแกซื้อมา 8,000 แกซื้อมา 8,000 แล้วทีนี้เขาก็เบื่อแล้ว ก็เลยผมบอกว่าเอาสัก 6,500 พอแล้วนะไม่ต้องเอาไปเอา 8,000 หรอกนะครับเผื่อใครไปทำต่อนะ เนี่ยอันนี้ก็สตาร์ทแบบใช้เชือกนะครับรีโมทยังใช้ได้นะ เมื่อกี้ผมลองเปิดไฟขึ้นอยู่เลย นี่เห็นนะ นะครับ ก็ตำหนิรีโมทก็ยังมีนะละลายตรงนี้นิดนึงแต่ใช้ได้ใช้ได้ นะครับ ผมไม่เป็นนะ ผมเล่นไม่เป็นนะ แต่ว่าเครื่องยังไงก็ติดล่อติดแน่นอนนะครับ เพราะว่า ตรงนี้น่าจะเป็นของมืออาชีพเขาแหละนะครับ แล้วก็โชชิโร่คงไปเห็นความสวย แล้วก็น่าจะซื้อมานะครับ ซื้อมา แล้วก็ หมาหอนทุกคืน ก็กลัวเอามาขายนะครับ พี่ๆท่านไหนที่มีมุมหรือชอบก็จัดไปนะครับ 6,500 บาท เดี๋ยวส่งให้ มารับเองก็ 6,000 ที่ร้านนะครับ สวัสดีครับ